นิตยสารแดนคูนคำว่าแดนคูนเนี่ยแยกเป็นคำได้คือแดน ก็คือแดนดินถิ่นฐาน ส่วนคูนนั้นก็คือเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดขอนแก่น ก็รวมกันเป็นแดนดินถิ่นฐานจังหวัดขอนแก่น การที่เราทำนิตยสารแดนคูนนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าเราจะรวบรวมข้อมูล ข่าวสาร เนื้อหาหรือเกร็ดความรู้ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น นำมารวบรวมไว้เป็นนิตยสารเพื่อแจกฟรีแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นไว้ให้ได้อ่านกันนะฮะผมทำนิตยสารแดนคูนขึ้นมา เพื่อผมจะได้ตอบแทนคุณแผ่นดินถิ่นเกิดของผม คือจังหวัดขอนแก่น ถึงแม้ผมไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้เป็นสสหรือไม่ได้ทำงานของด้านการบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่น แต่อย่างน้อยผมขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้ผมได้ทำนิตยสารดีๆ แจกฟรี แก่พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นให้ได้อ่านกันเถอะครับ และผมหวังว่าผมจะได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นทุกคน ในการทำนิตยสารดีๆ แจกฟรี แก่พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นเล่มต่อๆไปครับ